สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมดัมมี่แลนด์กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนวันนี้เรามีทุน 46 ล้านนะคะทุกคน เราจะมาเล่นเกมใหม่กัน โอ้ทุกคนก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ บอกก่อนว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะคะทุกคน โอ้พูดเร็วไปปะ รีบนะ จะมาเล่นเกมใหม่กันเพราะว่าเราเล่นมากี่รอบมันก็ไม่แตกสักทีนะคะทุกคน อุ้ยเราเปิดคลิปเร็วมากเลยอะ bet 200,000อุ้ยเสียหาย bet 200,000เราจะรวยได้ไหมทุกคน ชมพูสีอะไรไม่ได้ละ โอ้โหน่าที่ โอ้โหถ้าใจ อีกนิดนะ ชมพูสีเขียวได้ไหมโอ้ไม่มีสีเขียว ทำไมสีเข้ายากจัง โอ้แต่คูณไม่มีเลย ทุกคนเราไม่ได้ตดนะทุกคน โอ้โหฟรี เฮ้ย เย้ในที่สุด สักทีทุกคน ว้าว ว้าว เอ้า อะไรวะ เอ้า เอาฟรีเกมเพิ่ม จะได้อยู่ไหมเนี่ย เอ้าจะฟรีเกมเพิ่มอยู่ไหมเนี่ย ฟรีเกม20แล้วนี่ เพิ่งจะได้คูณ สีเขียวอ่ะ สีเขียว คูณ2เองอ่ะทุกคนก็จะรวยกี่โมง คูณอีกได้คูณ3คูณอีกได้ไหม โอ้ย เนี่ยพอเข้าฟรีแล้วมันก็จ่ายแค่เนี้ย ไม่อยากเล่นแล้ว คูณก็ไม่มี คูณมาทำไม 47 ล้านแล้วกำไรมันละ1 ล้าน อุ้ย อุ้ย คูณไปไหนครับ สีชมพู โอ้โหทุกคน คูณ ไปไม่เยอะเลย พอละหมด20หมุนเงินไปแล้ว คูณทำไม คูณแล้วไม่จ่าย จ่ายแล้วไม่คูณ คูณ20ดูดิ โอ้โหคูณ10จะไม่จ่ายเห็นไหมทุกคน พอแล้วขาดทุนว่ะ ไปเอ้ย เอ้ยหมุนวนล้อเว้ยหมุน ลิ้นพัน หมุนวนล้อโว้ย หมุนวงล้อก่อนทุกคนอะ เผื่อได้แจ็คพอตไง เอ้ย หมุน100,000ได้20,000เออไม่อยากได้อะ โอ๊ยไม่อยากได้อะ เอาแจ็คพอตดิ เอ้า อะไรวะทำไมได้แต่เนี่ย โอ้ พอแล้วสุดท้าย เคลียร์ทุกคนไปดูโค้ดกันดีกว่าเนี่ยเขากดตรงไอ้3ขีดแล้วก็กุญแจ กรอกรหัสนะคะทุกคนรหัสของเราก็คือ 9UDGF3MJ นะคะทุกคนโอเค ยืนยันไปเลย ได้แล้ว50,000โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย